Ballet dance หรือการแสดงบัลเล่ต์เกิดขึ้นในสมัยเรเนซองส์หรือยุคฟื้นฟูศิลปวิทยา ราวศตวรรษที่ 14 ถึงศตวรรษที่ 17 ในประเทศอิตาลี การแสดงบัลเล่ต์ในสมัยก่อนนั้น จะนิยมแสดงในประเทศอิตาลีเท่านั้น และการแสดงบัลเล่ต์มีท่วงท่าที่เฉพาะเจาะจง ไม่สามารถเปลี่ยนแปลงไปจากเดิมได้ โดยการแสดงบัลเล่ต์นั้น จะมีการวางท่าทางตำแหน่งหรือองศาที่กำหนดชัดเจน และทำให้ท่วงท่าลีลาเกิดความสวยงามและพริ้วไหว ชุดที่ใช้ในการแสดงนั้น จะใช้เสื้อรัดรูป มีลักษณะแขนกุด แขนสั้น แขนยาว หรือสายเดี่ยวก็ได้ และเน้นใช้ให้เห็นสัดส่วนของร่างกายของนักแสดง กางเกงรัดรูป หรือถุงน่องยาวปิดเท้า เน้นใส่ให้รัดรูปเพื่อให้ครูผู้สอนหรือผู้ชม ได้เห็นกล้ามเนื้อของผู้แสดง ผู้ชายนิยมใส่สีดำหรือสีขาว ส่วนผู้หญิงนิยมใส่สีชมพู ใส่รองเท้ารัดรูป หรือรองเท้าซอฟต์ชูที่ทำจากผ้าซาติน ผู้ชายนิยมใส่สีดำหรือสีขาว ผู้หญิงนิยมใส่สีชมพู การแสดงบัลเล่ต์ก็ได้เข้ามาในประเทศไทยในรัชสมัยพระบาทสมเด็จพระปกเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 7 บุคคลผู้มีความสำคัญต่อวงการบัลเล่ต์ในประเทศไทยนั้น คือ คุณหญิงเจเนเลียฟ เลสปันดอนเดมอน คุณหญิงเจเนเลียฟ เลสปันดอนเดมอนนั้น นับว่าเป็นนักบัลเล่ต์ที่มีความโด่งดังที่สุดในประเทศไทย เหตุผลที่หนูเลือกชุดการแสดงบัลเล่ต์นะคะ เพราะว่าหนูเห็นว่าชุดการแสดงเนี้ยค่ะ มันมีความสวยงาม มันมีท่วงท่าลีลาที่พลิ้วไหวอะค่ะ แล้วก็คิดว่าการแสดงบัลเล่ต์อะค่ะ ก่อนที่คนดูจะได้ชมการแสดงอะค่ะ ก็ต้องผ่านการฝึกฝน ต้องผ่านการฝึกซ้อมอย่างหนักอะค่ะ ที่จะทำให้คนดูได้รับชม และหนูก็เห็นว่าการเต้นในแต่ละครั้งค่ะ มันก็เหมือนเป็นการถ่ายทอดศิลปะให้ผู้ชมได้เข้าใจแล้วก็ได้รับความรู้สึกที่ผู้แสดงนั้นสื่อออกมาด้วยค่ะ